เล่น
ครับผมนี่กับพี่สาวครับ
เอาโทรศัพท์ออกเนี่ย
มื้อนี้มาเฮ็ดงานอยู่อุบน
บ่ได้
แต่ละคนเนาะ
อืมเอาออกบ่ได้เลย
เรากลับบ้านศรีสะเกษครับ
ต้องบอกว่ากินเขา
เมนูตำปีขวด
มีเมนูใหม่มาอีกแล้วครับ
แก่เล็กน้อย
นี่คือ
บ่มีผู้ใดเฮ็ดเด้
กล้วย
ปีกล้วย
เฮ็ดหยังเอ่ย
ปีกล้วย
นี่คือหัวปลีหัวปีค่ะ
แส
ฮะ
ให้เบิ่งให้เบิ่งแหน่
หัวปีค่ะ ฝานออกแล้วนะคะ
เบิ่งดีๆนั่น
ไม่ได้
เราจะตำให้กินนะคะตำตำปีกล้วย
ไอ้ฟิล์ม
บอก
หนูไม่ได้
ปีกล้วยครับ
ฝานใช้น้ำเกลือมันถึงจะไม่แล่
นางเบิ่งมันเผลอๆน่ะ
ฟิล์มไหน
ฟิล์มโตตอนนี้ฟิล์มค่ะ
ฟิล์มไหน
ถ้ามันแล่แล้วมันจะไม่อร่อย มันจะดำปื้อๆค่ะ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญครับ ต้องเอาเอาต้องเอาน้ำใส่น้ำบ่เอ่ย
ผม
ก็น้ำใส่น้ำ
แช่น้ำเกลือ
ผมก็ได้ย้าย
เกลือ
จ้ะแช่น้ำเกลือ
บ่
การ
จ้ะ
เออ
นั้นการนั้นเล่นติ๊กตอกก็ได้ย้ายนะเรากัน
แล้วตอนมันสีดำสิแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแล่แล้ว
ออกมา หาขายปั๊บ
ต่างกันกับสมกระดาษเด้อครับเด้อ
ไม่ว่าโอ้ยโคตรเลย
ส้มกระดาษนั้นต้องใส่
อันนี้เป็นปีกล้วย ปีกล้วยบ้านเฮาแท้ๆนี่แหละครับ
กระดาษนั้นมันห้ามถูกน้ำมันจะคัน
แต่ถ้าเขาหายมัน มันที่หูจักมันว่ายายจ๋า
มันจะคัน
มันจะคัน
โอ้แค่กับหอถามเลยแต่ยายมันบอกว่า
อันนี้ไม่คันแต่มันจะแร่
เมื่อเขาว่าให้ถือน้ำแล้วได้ปีกล้วย
ยายจ๋า
ติดตามด้วยครับ ในไอช่องปอปลาพาเลาะนะครับ เบิ่ง
อร่อยจ้ะ
ครับ
ทีนี้ไปโรงงานไหนเนี่ยไปเบิดกันได้อยู่แต่แกบอกว่าให้เอามาเนี่ย
มีหยังดีๆก็เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เฮ็ด
เออมันมันเป็นคน
ปีกล้วยทำได้ทุกอย่าง
มันเล่นมันบออันนี้นะ
แกให้แม่ลูกอ่อนกินก็ได้
แกบอก
แม่นบ่
จ้ะเพราะเพราะเพิ่มน้ำนมบำรุงน้ำนม
แกใหญ่เพิ่นว่า เอามากินไหม
ทำกินก็ได้ อร่อย
พัดก็ได้
ผัดก็ได้ ถ้าใครอยาก
คนจีนเขาบอกพัด
อืม
ใครใครไปหาพี่กุ๊กกิมไหมไป
พอจ้ะเราจะไปตำแล้ว
เขาไปเขาไปหาพี่ไป
ตำเล่นเนอกมันนี่เนาะ
เขาก็ไปเบิ่งหละ
เขาบอกเขาบอกไปภาคใต้บ่
เบิ่งครับวันนี้ครับ ต่อไปมันนี้
ไปแล้วภาคใต้
ตำแล้วนะครับมาคนตำ
คนตำต้องดื่มก่อนนะคะ ถึงจะนัว
เนี่ยเอ้ย เอ้ยอะไรกับพี่สาวครับ
มันก็แปลกเนาะคนเฮาเราเห็นตั้งแต่อยู่ในท้องจนมันออกมาใหญ่เนาะอีนี่ก็ได้อีกุกกิกก็ได้เนาะ
เพิ่นน่ะเพิ่นขึ้นฮอดลูกเพิ่น
เบียร์แล้วเบาเปียก
กู กูเกมไปกินเบียร์แล้วก็ไป
เนาะ
ลูกไปโรงเรียนคิดฮอดลูกเพิ่นกับ
ไปไปกินเบียร์อยู่เฮือนหลังผ้าไปไปส่ง
พี่สาวสามคนมาบ้านครับ มาฮอดบ้าน
แล้วก็มาบ้านมาเจอกันกูกิมนี่มัน
ไล่กันนอนเพื่อน
รู้สึกว่าจะกินเบียร์นักอยู่ตอน
เอออีนี่นะกลัว
เออว่านะ
กว่า
เลี้ยงร้านเลี้ยงร้าน
คอยว่า
ที่ก่อนจะเกิดกุ๊กกิ๊บ
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงร้านแล้ว
ก็ไปกินอยู่เฮือนนั่นล่ะ
แม่น
บ่มีหยังหลายบ่มีหยังหลายครับอยู่บ้านนอกอยู่บ้านนี่เฮา
อีติ่งขนาดก็มีแต่ลูกผู้ชายเนาะ
ไหนล่ะ ผู้ใด
ครับ
ไล่ผู้ใด
เอ่อครับไลฟ์สด
อย่ามาไล่กูกูยอมสิไปไล่อยกปักไก่กูพ่อให้
อาก็เริ่มไปแล้วครับ
เลี้ยงร้านแล้วเลี้ยงร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็สิเบิ่ง
หลานก็ตั้งสองคนเดียวกลับไปว่า
บ๊ายบายเพิ่นเลย
เดี๋ยวต่อไปนี้เฮาก็สิไปเบิ่งว่า
ไอ้ขอต้องเป็นหมู่อะไรนี่
ตำสม
อันนี้เฟซใหม่
ใช่ครับ
มันกดดับแอดเอวเลยเก้าเก้าสองห้าห้าแปด
ของเอื้อยบ่
เออไวไฟ แล้วแจ็คมันสิมาหอดสิบ่ได้
ไม่ถึงหรอก
เริ่มแล้วครับ
ถึงพอจิปิ
คนตำกะงาม
คนตำก็
แสบๆเด้อแสบๆเด้อ
คนตำก็พอสำนั้นแหละอ้าวหัว
ครับผม
เอาปิดพุงเดี๋ยวด้วยค่ะเด้อเขาต้องใส่ของผงนัวก่อนหน่อยๆพริกมันก็จะเป็นพุ่ง นี่แน่
คลิปนี้คลิปคลิปเอือดได้เลยนี่
นี่แน่
แต่แม่นเขาเก่งเนาะเว้ยเขาอยู่เขาเรียนออนดอกออนไลน์กูบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยัง
มันจะเผ็ดด้วยออกอีกก่อนเลยแล้วก็จะเผ็ดจะกินไม่ได้เราต้องเอาออกอีกก่อนมันหลายเกิน มันถิงพอไอ้ดาวแม่พอจะเก่ง
อื้อหืออันนี้ตำสมนี่นะครับ
นี่คือ
สมเอียงนะเอ้ยหัวปีเนาะ
หัวปลี จ้า
ผู้ใดเสียตามก็เฮ็ดนะครับ อันนี้เป็นน้ำเกลือครับใส่น้ำเกลือน้ำแน่
ได้เขาบ่ฮู้จักเบอร์ไผเลยได้เจ้าฮู้บ่
คือแรกได้ครับนี่เคยตีตีสิเคยกินครับ
ถ้าไปแช่หัวปีมันจะแร่ถ้าไปแช่น้ำเกลือมันจะแร่นะจ๊ะต้องแช่น้ำเกลือก่อน
อืม
แหลมหนองโย
มันถึงจะไม่แร่
เอาครับผู้ชำนาญมาแล้ว
เดี๋ยวตำพร้อมกันเลยนะคะกับ
ครับ
ไฟ
ครับแป๊บหนึ่งมันสิบ่เปรี้ยวเว้ย
ไม่ไม่เปรี้ยวหรอก พอดี อร่อย อร่อยนัว มันจะตัดฝาดไง เพราะหัวปีมันฝาด
บ่
ใช่
แซ่บหลายแล้วครับมื้อนี้ครับ <laughs> มาเฮ็ดงานอยู่อุบลแล้วแวะเข้ามาบ้านนะครับเด้อเอื้อยจัดหนักให้เลยมื้อนี้ <laughs> ขี้แตก
แสบทะลุนรก
ครับผมตำคือส้มตำเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
อืม
แต่มันต้องใส่มะเขือเทศนะจ๊ะ ใส่แต่มะขามเปียกแล้วก็
หลังเที่ยง
ผงขาวเนี่ย ของดี
อืม
ใส่ไปเยอะพอ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายใส่หลายน้ำปลาร้าคุณแม่อรสรศรีสะเกษ
เกลือ
แซ่บนัวหัวหมวน พอ พอแล้ว ไปซะ
ครับ ต่อไปนี้เหลือกินอย่างเดียวนะครับ
เราซีบตอนจบ
เออครับผม
ซ้ายซ้าย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เอา บอกเบอร์โทรบ่ได้
ซ้ายโทรออก โทรศัพท์เปิดกระต้นน้อยหนึ่งโอ้ตาก็แสดงเห็น
แปลกเนาะคือบ่เห็นโต๊ะอักษรใหญ่แล้วเนี่ย
ลงถ่ายนะลงถ่าย
ฮะ
จับบ่ได้
ลงถ่าย
บ่ฮู้มันมันมีโทรเมื่อวานประมาณทุ่มทุ่มเศษๆนี่
ประมาณหกโมงกว่า ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
เมื่อวาน
เออเบิ่งวันที่มันบ่มีบ่จักคนดอก
เป็นยังไงเอ่ย เอาคำใหญ่ๆเบิ่ง
ว้าย
เป็นยังไง
สม
เทื่อแรกเทื่อแรกเทื่อแรกครับ
เมื่อวานมันจะมี
ไป
แม่ แม่
เออ
แล้วก็หนุ่ย
เออ แล้วไปอีก
สำราน
เออ แล้วไป
เออบ่มี
แล้วก็ห้าศูนย์ห้า
นั่นละมั้ง
ห้าศูนย์ห้าบักของบักจอย
นั่นละ
ที่โทรมาจากเมืองอุบล
แม่
แล้วก็ไปอีกมัน
เพิ่นว่ามีตัวหน่อย
แม่
ตัวเล็กตัวหน่อยกับตัวใหญ่ครับ
ช้าง
เออ แล้วก็
เก้าศูนย์หนึ่ง
ก่อนโทรหาบัก
นั่นนะครับ
เก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็
ลุง สุดยอดเลยลุง
เก้าเก้าศูนย์หนึ่ง
คำยังไงลุง
แล้วก็หนุ่ยแล้วก็สร้างแล้วก็สำรานแล้วก็แม่
อันนี้ก็ลุงครับ ครับภาคอีสานมีของดีๆ
อาจจะเป็นเบอร์เก่าศูนย์หนึ่งก็ลองเด้อ
เก้าศูนย์หนึ่งของอีหนูมันของไอ้แหลม
หลายครับ
ลองมาละ
เออลองไว้เลย
โอ้ย
ของไอ้แหลม
แซ่บบ่ลุง
กูงามมึงเหมือนมึงไหลกูกูงามบอ
แน่ งามแล้วเนาะ
ใส่แอปแบบเต็มที่เลยได
แม่นแม่นเก้าศูนย์หนึ่งนั่นแหละของมันถ้าเบอร์พวกนี้
บ่เด้อ
เมาค่ะเมาเมาแห้ง
บ่มี
เมาตั้งแต่เมื่อคืน
บ่หยัง
อิ่มตัง ตังอยู่ครบ เมาจังตังอยู่ครบ
แม่นก็จะกูบอก
ครับผม
ฮัลโหล
อันนี้เกก็ตำให้กินแล้วแบบนี้ครับ
ไปแล้ว
แซ่บอยู่ครับแซ่บครับ
ไปเมนอยู่
เอาเอาเอาสี่ประตูมาแน่เว้ย ไปบ่ได้
เดาถึงเว้ย
ฮัลโหล
แซ่บครับ
เอาสี่ประตูมาหาแน่ไปบ่ได้เว้ยเมา
อื อ
อร่อยไหมคะพ่อพ่อต้องบอกว่าอร่อยว่าลง YouTube
บอกไปเออไก่มาหาเนี่ยวะมาหาเนี่ยวะก็มามือเดียวได้
แป๊บนัวหัวมวน
คลิปนี้เป็นคลิปคลิปลุงเลยเห็นเห็นเห็นลุงทำไหน
มืออื่นที่เมื่อนี่ พาไปบ่ได้
เออมี
อร่อย
เอามาหาเนี่ยวะเห็น
มีหยังสิฝากพี่น้องเนี่ย
อร่อย
แน่ที่ประตู
ดูสิ เออ
เอ้ย
เรียกมือที่เถอะหลุนมือนะ
ฮะ
เบิ้งคนตำครับ
กินเขาวก็
ตำปรีตำหัวปี
กินเขาวก็มาวะ
หัวปลีนะครับ
กินแล้ววะ
อร่อย
ครับ
ฮะอยู่เหมือนเครือเครือญาติอยู่เหมือน้เลย
อื ย สมแขวเริ่มวันนี้เด้อ
อยู่เหมือนแล้วเครือญาติเขาอยู่
เนาเนา เนามึงเบิ่งหม่องนี่ให้กูเนี่ย
เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิไปหา
อยากอยากเห็นก็มานี่
ไปหาหมดแดงให้พี่สาวอีกคนหนึ่งครับ
ไปว่าได้กับเมาโอ้ยคนขับ
เดี๋ยวผมก็สิ
เนี่ยมึงเบิ่งให้แหน่ว่ามันมีต้อผม
รถให้
ไปหาหมดแดงให้พี่
ต้อผมบ่
เอาพี่นางมานำเด้อ
สาวอีก
ต้อต้อมันน่ะแม่
พูดนะอยู่ว่างๆก็หาเฮาเหมือนกันนะปันลิงพุ่นแหละครับ
นี่
ว้ายอย่าวันกัน
บ่มีหยังหลายพี่สาวผมสองคนสามคนเดี๋ยว
บัดหา
นี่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 
บัดบัดหาใต้จากบ่ได้เห็นหน้าเด้อ
มันเป็นอย่างงี้นี่นะ
จ้ะ
ต้อผมมันบ่
ก็อีหลีแล้ว
มันมีอยู่ของหงอก
ต้อมันบ่
มีรีบ่เอ่ย
มันก็ต่อสั่นอยู่มันแนบมันเห็น
จากแล้วคนเฮาอยู่ซื่อๆมัน
เออเอาให้กูออกให้กูแน่
ออกได้มันไม่งอกมันไม่แหนบ
ยังตายเว้ย มาหาแน่เถอะ
นี่นี่นี่กู
อยากเห็นนั่น
เอามือออก
ขนาด ขนาดกูกูต้องแบบ
เอาเอาพี่นางมานำเด้อพี่นางเด้อ
รับบ่ได้แท้เลย
มามามากินเบียร์ผมสิ
มามากินเบียร์มากินเบียร์เด้อ
เอาออกให้กูแน่กูไปยืม
บ่บ่มาจังได
แหนบนะโซมมาให้แน่
บ่ บ่มา
เดี๋ยวให้ได้
หลังจากหลังจากกินตำปีกล้วยนะคะตำหัวปี
บ่มาก็จับเงินไปรถเด้อ
ก็จะมีหัวลิง
จริงประมาณ
มาไหนเอาแค่นี้เด้อ
ผมงอก
เออนะเอาออกให้กูเนี่ย
แล้วก็หลกไม่ได้ไม่มีไม่มีอันนี้ผมไหน
มันรออยู่นี่
เพิ่นครับ
กูจะไปเอา
มาไหน
ภาพนะฮักสองคนพี่น้องเพิ่น
ผมไว้ดี
บ่บ่อยู่บ่บ่มีคนขับรถ
มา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 
เอาแม่อ่ะ นี่ตำหัวปีกินเนี่ยโอ้
อืมอืมมา
ลองเมืองนี่
มา
ๆไปกินได้กี่แตกแล้ว
เอา
ว่าใครมาก็ขี้แตกขี้แตนนี่มันขึ้น
เออ
เอาเอ่ยถือให้เนี่ย
กูเห็น
บ่าบ่นี่
เอ่ยถือให้เนี่ย
กินได้กี่แตก
หานี่เขาสิไปเอาแหนบอยู่นั่นน่ะ
มั่ว
เข้ม
เข้มมันแซ่บเพื่อ
เขาสิไปเอาแหนบอยู่
เดี๋ยวผมจะให้พี่สาวอีกคนหนึ่งถือนะครับเดี๋ยว
ย่านเขาเสีย
เราสิเฮ็ดให้เบิ่งบ่แม่นว่านี่เด้แน่กำลังเอาหลานอยู่ <laughs> พอดี
ใส่มาชิมดู
เบื่อแต่คนงาม เอา
เข้มเขาว่าเข้มคือแหลบเป็นปิ่นอยู่
บ่เข้มเนาะ
แซ่บอยู่แล้วล่ะแต่หาก
น้ำปั่นหนึ่งมันยังเข้มอยู่
กินหลายมันท้องเสียเนาะ
ลุงบอกว่าลุงบอกว่าเปรี้ยวว่าซั่น
กินเบียร์เขาบ่กิน
บ่แม่นมันเสียน้ำ
เกลือน้อยๆเกลือ
เป็นไงเอ่ย
หัวหมูเนี่ย
น้อยๆเกลือไม่เยอะ
แซ่บอยู่
เกลือนิดเดียว
น้องเสียน้ำหัวงัวน่ะนี่
แซ่บอยู่ครับ
ผู้ใดจะไปเอามาแต่ใส่เพราะว่า
ยกโผน้ำเดล่ะอร่อย
รุ่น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 
นัวแอนนัว
เอ้อ
น้องเสีย
แซ่บนัวแล้วหัวหมุน
โอมามิ
จิบกองสีเกตเสเอา
มันคนละหมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้
เอามือออก
เอาถ่ายผมนะถ่ายผมนะเอาถือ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 เออถือ
ฮัลโหล เอา
เป็นต่อนะ
อันกระเบื้องน้องกินเอาคำยังไง
มึงครับไงได้เหรอเอ๋
มันบ่ตอนแล้วมันเหงา
อืม
มันบ่มีต่อ
มักคักละของแซ่บ
อูมามิ
อันนี้ที่ว่ากระดาษบ่ได้กิน
เบิ่งอ่ะ
อันนี้มาอุบลก็เลยให้เอื้อยเฮ็ดให้กินนะครับ
กินตำปีกล้วย
อันนี้ตำปีอีหลี
ผู้ใดผมบ่ได้ผมมันตำให้กินเข้มๆเสร็จตาแดงแยกแยะมึงน่ะ
อืม
อืม
แล้วนั่นน่ะ
มึงมาใส่ไปไหน
ต่อ
แซ่บอยู่
ยะ
อืม
ยะ
ครับ
ตั้งไฟย่างต่อนะ
เอาอีกบ่อะ
ว่าก็ย่างไว้พี่น้องมาน้องประโยมมาก็จะได้กิน
ว่าคือบ่มาโหเนาะ
<laughs> เดี๋ยวรอรออีกจังหน่อยกันนะ
อืม
เห็นรถจอดเขาจังไฟ
มันก็สิบ่ทันใจเด้อบ่ได้กินเนาะว่ากูกินปั๊บเกิดกันสิมา
นอนจะนอนบอกซื้อได้กล้วยร้านเลย
หมดลานสาวนอนครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่เท่านี้ก็ได้ครับเด้อนั่นลุงเอาอีกแล้ว
แล้วพอจบ
ชอบจังเลย
จบจะไหนเข้ม
อืม
เพิ่งครับลุงเอาอีกแล้ว
นี่เป็นปี
บอกว่าเข้ม
ละมักอยู่
แต่ว่าหลายครั้งว่า
แต่เข้มละมักอยู่
เอาบอกข้าวเหนียวสิไปให้ตะเติง
นี่เขาเดียวอยู่เป็นกอง
อร่อย
ของแท้ปะลุง เยี่ยมเนี่ย
นี่ก็กินไปทั่วทีมแล้วว่าขี้แตกขี้แตก
เขาบริขี่แตกข่อยก็บอกเปียก
กูครับ
เมื่อนั้นแล้วว่าแล้วขี้แตกมันก่อน
ทัวร์
ขี่อยู่มื้อนั้น
เขาเห็นหมดแล้วลุง
แตกซาน้ำมูกเลยแต่ตีหาทุ่มจนฮอดตีสามแจก
ลุงบอกว่าเข้มผลสุดท้ายลุงสัตว์เลยนะ
อู้มาแล้วนั่น
แสบแพง
เมื่อนั้นจะกูไปเงี่ยวหมองได้ดอกไฟดับกูพุ่นกูพูดแล้วพุ่งไปพุ่นเด้อพุ่น
ทำยังไงลุงทำยังไง
ข้ากระดาษพุ่น
หันมาพี่
ที่อายถามว่าไปใส่ไปเงี่ยวกันว่าแต่เข้าห้องน้ำก่อน
เอ
เดี๋ยวจะไปเงี่ยวบ่ถือของ
อ
มีมันมือนี่นึกว่ามีเลยบ่นางนี่
แล้ว นี่
ครับผม
ต่อแม่ต่อมัน
โอ้โห
มีต่อไม่เต้หรอก
เฮ้ย